สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านงานเงินความรักให้กับชาวราศีมีน ช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่กันครบแล้วนะครับมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีมีนตอนนี้ดูคุณจะมีความมั่นคงในตัวเองมากเลยนะจิตใจคุณดูนิ่งขึ้นอ่ะคุณดูมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สุขุมคิดสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบแล้วก็เยือกเย็นมากขึ้น ควบคุมอารมณ์ได้ดีมากครับมีปัญหาอะไรใดๆเนี่ย เนี่ยแล้วก็ยังมีไพ่ควีนถ้วยมาประกบอ่ะใจคุณเนี่ยเหมือนกับต่อให้มีเรื่องแย่ๆร้ายๆเกิดขึ้นเข้ามากระทบในใจคุณอ่ะคุณก็สามารถที่จะข่มเก็บสิ่งต่างๆเอาไว้ในใจไว้ได้ดีนะคุณยังควบคุมความรู้สึกตัวเองให้ดีอยู่ได้ตลอดอ่ะ โดยที่พื้นฐานเนี่ยใจคุณก็เป็นคนที่ จิตใจดีนะอบอ้อมอารีพร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนะแล้วก็ ควบคุมสถานการณ์ความรู้สึกแย่ๆทางอารมณ์ต่างๆได้ดีเลย ความมุ่งหวังของคุณเนี่ย คุณได้ไพ่เมจิกเชียนเนี่ยคุณก็อยากที่จะจัดการแก้ไขสิ่งต่างๆให้มันออกไปได้ดีนะคุณอยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบลงด้วยดีไม่ว่ามีปัญหาอะไรใดๆก็ตามอ่ะ หากเป็นนักธุรกิจอะไรเนี่ยคุณก็อยากจะ ตกลงให้ทุกอย่างมันได้คำตอบที่ดีเคลียร์ทุกอย่างได้ดีอ่ะมีปัญหาก็พูดคุย หาคำตอบที่ดีกันให้ได้อ่ะ งั้นเนี่ยคุณน่าจะเด่นในการสื่อสารแล้วคุณก็น่าจะจัดการมันออกไปได้ดีด้วยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย โดยพื้นฐานแล้ว ก็น่าจะมีหลายคนนะที่เข้ามาช่วยเหลือคุณนะมาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะเขาเข้ามาพร้อมกับสิ่งดีๆมาให้คุณเสมอคุณเรียกว่ามีโอกาสดีๆจาก ญาติมิตรแล้วก็บุคคลภายนอกอ่ะคนต่างๆเนี่ยเขาก็เข้ามาให้ความช่วยเหลือกับคุณมาได้ด้วยดีตลอด นี่ครับตัวคุณเลยก็เรียกเลยว่ามีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะทั้งด้านการงานการเงินเนี่ยสิ่งต่างๆนะมี ดูแล้วคุณก็เรียกได้ว่ามีความมั่นคงในตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความ พร้อมในทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองอยู่ดีอยู่แล้วอ่ะ ที่ผ่านมาคุณก็มีความเป็นอยู่ที่ดีครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก สิ่งที่กำลังจะเกิดเนี่ยครับคุณได้ไพ่เดทนะ อันนี้ ไม่ได้บอกว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายอะไรนะครับแต่ว่าสิ่ง เด่นๆที่กำลังจะเกิดกับคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างมันจบไปจากตัวคุณนะ หลายอย่างเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ที่คุณได้มีการพูดคุยติดต่อแล้วก็แก้ไขให้ปัญหามันจบสิ้นไปนะ หรือว่าหากในแง่ร้ายก็คือเรื่องที่คุณ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นการแง่บวกนะครับเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยคุณน่าจะควบคุม อารมณ์ตัวเองได้ดีอ่ะแล้วก็จัดการแก้ไขสิ่งต่างๆไปทางที่ดีได้อ่ะเรื่องแย่ๆหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันคงจะมีการเสร็จสิ้นจบ ตัดจบของมันไปอ่ะแล้วก็กำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วยอ่ะ อืมไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายก็คือจะมีการจบและเริ่มต้นใหม่ครับ ตัวคุณตั้งรับกับสถานการณ์ยังไงอ่ะ ตอนนี้คุณก็จัดว่ามีความสุขความ สมบูรณ์ในใจตัวเองดีนะคุณไม่มีความทุกข์ร้อนอะไรใดๆอ่ะ หากเป็นเรื่องแย่ๆอะไรเนี้ยคุณก็แก้ไขแล้วก็ตัดปัญหาไปได้อ่ะคุณยังมีความสุขอยู่เสมอเพราะว่าคุณยังแวดล้อมไปด้วยญาติมิตรบริวารแล้วก็ คนที่พร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคุณยังมีความสุขในกลุ่มคนที่คุณร่วมทำงานด้วยอยู่อ่ะหลายคนเนี่ยเขาพร้อมจะช่วยคุณแก้ไขไปได้เนี่ยคุณ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศความชื่นมื่นนะคุณทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยความสุขแล้วเป็นสิ่งที่คุณชอบและรักมันนะ น่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีมากเลยนะครับบนไพ่ชุดนี้เพราะว่าคุณแก้ไขปัญหาเรื่องแย่ๆต่างๆได้ดีแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่เสมอได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบอยู่ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะครับแล้วก็ ความคาดหวังในใจคุณเนี่ยคุณอยากที่จะ มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวหรือแม้แต่ใน กลุ่มสังคมของคุณนะคุณอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความ สมบูรณ์แบบแล้วก็คุณอยากที่จะมีความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรช่วยเหลือดูแลญาติมิตรบริวารทุกคนของคุณให้ให้ดีด้วยนะครับคุณอยากให้ มีความสุขสดชื่นในกลุ่มสังคมของคุณนะหรือแม้แต่ครอบครัวของคุณนะคุณก็อยากให้ครอบครัวของคุณนะมีสิ่งที่ดีๆสมบูรณ์แบบอยู่ บทสรุปเนี่ยคุณได้ไพ่สองดาบนะครับ บางทีอาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากไพ่เดทเนี่ยตรงที่ว่าหากมีการจบ บางสิ่งบางอย่างไปอะไอ้เส้นทางที่กำลังคุณกำลังจะเลิกเดินข้างหน้าเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มีทางเลือกเดียวที่เข้ามานะครับ คุณอาจจะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาซึ่งน่าจะเข้ามาเยอะแล้วคุณ เหมือนกับว่าบางทีคุณอาจจะไม่สามารถรับมันได้ทั้งหมดอะ เนี่ยผมว่ามันเกี่ยวข้องกันมากอะครับ เนี่ยคุณอาจจะมีความสับสนว่าคุณจะเดินหน้าไปทางไหนดีกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณช่วงนี้ ก็ขอให้เตรียมตั้งรับกับโอกาสต่างๆที่เข้ามาตอนนี้นะครับ เนี่ย นี่คือภาพรวมในช่วงพฤษภาคมครับทีนี้เราจะมาดูเจาะด้านการงานกันบ้างครับ ครับด้านการงานตอนนี้คุณโดดเด่นมากเลยนะคุณได้คิงไม้เท้าอ่ะ คุณมี เส้นทางการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะคุณรู้ว่า คุณจะไปจุดไหนอ่ะเนี่ยคุณมองไปข้างหน้าไปถึงจุดที่คุณต้องการอ่ะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณดีอยู่แล้วนะทางด้านการงานนะแล้วคุณก็เรียกว่าไม่ไม่น่าจะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอะไรนะครับคุณมองไปที่เป้าหมายใหญ่ๆที่ ที่คุณต้องการอยู่ทางด้านการงานแล้วคุณกำลังมุ่งหน้าเดินไปหามันนะ ตอนนี้ใจคุณเนี่ยดูนิ่งๆนะแล้วก็มองไปที่เป้าหมายอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันจะมีการคิดวิเคราะห์วางแผนถึงหนทางข้างหน้าทางการงานนะคุณเห็นแล้วแหละว่างานที่กำลังจะมาในอนาคตเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วหรอกแต่ว่าคุณก็มองมันอย่างสุขุมใจเย็นแล้วก็วิเคราะห์หาเส้นทาง วางแผนที่จะทำงานออกมาให้ดีอ่ะคุณน่าจะจัดการมันได้ดีอยู่นะครับ นี่แล้วคุณก็ได้ไพ่ คิงดาบตอนนี้คุณคงต้องเน้นเรื่องความเด็ดขาดชัดเจน การแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยคุณต้องทำอย่างชัดเจนแล้วก็ อาจจะมีเรื่องการตัดสิน บางสิ่งบางอย่างด้วยคุณคงต้อง ยึดมั่นความยุติธรรมเพื่อรักษาสถานภาพความเป็นผู้นำที่ที่ดีเอาไว้ด้วยนะคุณต้องแก้ไขสิ่งต่างๆอย่างชัดเจนให้กับปัญหาที่อาจจะมีขึ้นในกลุ่ม สังคมของพวกของคุณเนี่ย การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องเน้นความเด็ดขาดที่ดีนะครับ อืม แล้วบทสรุปของเส้นทางการงานของคุณเนี่ยคุณก็ได้ไพ่สองไม้เท้าเนี่ย คุณเนี่ยคุณกำลังมองไปข้างหน้าเนี่ยบางทีคุณอาจจะ เนี่ยมันเป็นเรื่องของการมองหาเส้นทางไปข้างหน้าอยู่คุณอาจจะยังไม่มีตัวเลือกทางเลือกในหนทางทางการงานเข้ามา คุณก็เลือกมองวิเคราะห์คิดวางแผนถึงสิ่งที่มันจะดีที่สุดกับการงานของคุณนะคุณกำลังหาหนทางที่ดีขึ้นในชีวิตการงานของคุณ ก็ขอให้คุณตัดสินใจแก้ไขปัญหาทางการงานที่ดีนะครับเลือกตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง และได้คำตอบที่ดีขอให้โชคดีเกิดขึ้นกับคุณครับทางด้านการงาน ครับทีนี้เราจะมาดู ด้านการเงินกันบ้างครับ ครับไพ่ด้านการเงินนี่อาจจะมีอะไรมาเตือนนิดหนึ่งนะครับที่ว่า การเงินคุณนะคุณอาจจะมีโอกาสเข้ามาทางด้านการเงินนะมันมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยอ่ะหรือไม่ก็การตัดสินใจทางการเงินช่วงนี้ของคุณนะอาจจะรวดเร็วมากอ่ะมันก็เลยมีใบนี้ขึ้นมาแล้วมันก็อาจจะเป็นคำเตือนนิดนึงตรงที่ว่าให้คุณใจเย็นๆคิดวิเคราะห์วางแผนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าหนทางที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะดูรวดเร็วแล้วก็ดูง่ายมากอ่ะจนคุณตัดสินใจทุกอย่างอย่างรวดเร็วเกินไป นะครับแล้วมันก็มีไพ่ชาริออตมาน่ะ บางที คุณอาจจะตัดสินใจ เร็วมากเกินไปในบางสิ่งบางอย่างนะ หากจะมีอุปสรรคใดๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณก็เลือกที่จะมองข้ามแล้วก็ทิ้งมันไปเลยอ่ะเพื่อที่จะเลือกเดินหน้าทางการเงินอย่างเต็มที่อ่ะ ดูแล้วคุณเหมือนกับคุณไม่ยอมแพ้เลยนะหากว่าจะมีอุปสรรคอะไรขึ้นมานิดนึงนะแต่คุณก็เหมือนกับคุณจะมองมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะแล้วก็ เดินหน้าทางการเงินต่อไปอย่างเต็มที่มากกว่าตัดสินใจอย่างรวดเร็วอ่ะ ดูแล้ว เนี่ยมันเป็นไพ่สามถ้วยนะครับเหมือนกับคุณจะเน้นทำตามความพอใจของตัวเองมากกว่าทางด้านการเงินนะคุณรู้สึกว่าเออถ้ามันจำเป็นต้องใช้ อะไรยังไงเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วเลยเป็นการสนองความต้องการตัวเองอย่างมากอ่ะ ซึ่งอาจจะรวดเร็วเกินไปไพ่มันก็เตือนให้คุณใจเย็นๆคิดวิเคราะห์ให้ดีๆหน่อยนะครับเพราะหนทางข้างหน้าทางการเงินนะอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ได้แต่ว่าเหมือนกับ คุณจะทำอะไรอย่างรวดเร็วใจเร็วแล้วก็ ให้ความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่อะเพราะว่าบทสรุปเนี่ยคุณได้ไพ่สามดาบอะหากคุณประมาททางการเงินมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียเกิดขึ้นได้ที่รออยู่นะครับก็ซึ่งก็ถือเป็นคำเตือนเล็กๆที่ดูไว้ก็ไม่เสียหายนะครับหากคุณคิดวิเคราะห์วางแผนทางการเงินดีอยู่แล้วอะ ที่ใช้ไปมันไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ วางแผนตั้งรับ ในทางต่างๆไว้เรียบร้อยเดียวเนี่ย ก็ถือว่าการเงินคุณน่าจะไปได้สวยครับเพราะว่าอย่างน้อยคุณมีเงินให้เข้ามาโอกาสการเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้แหละ ครับผม ก็มีแนวโน้มที่ดีแต่ก็เตือนให้ใช้เงินอย่างระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันมาง่ายเกินไปอาจจะประมาททางการเงินได้ ทีนี้เราจะมาดูด้านความรักกันบ้างครับเอาให้กับคนโสดก่อน ความรักคนโสดดูแล้วเหมือนกับคุณเนี่ยเคยจมอยู่กับปัญหาต่างๆที่เคยมี กับคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่นะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาที่ คุณไม่สามารถหาทางออกกับมันได้อะคุณต้องจมอยู่กับมันมาตลอดแล้วก็ เก็บข่มความรู้สึกตัวเองไว้อย่างเงียบๆอะไม่ค่อยจะแสดงออกความรู้สึกแย่ๆออกมาเน้นอยู่กับตัวเองเหมือนกับจมอยู่กับปัญหา แล้วคุณก็ได้มีการคิดวิเคราะห์ถึงหนทางที่จะเดินหน้าทาง ความสัมพันธ์มาตลอดนะคุณดูคุณจะพยายามนิ่งและเป็นผู้ใหญ่อะไม่ทำตัวโวยวายอะไรมากขึ้นนะ เนี่ยแล้วการคิดวิเคราะห์ของคุณเนี่ยเนี่ย ปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยมันเอ้ยปัญหาทางด้านความรักเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรใหญ่ๆที่คุณต้องฝ่าฟันกับมันมากคุณเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายอะการที่คุณจะเดินหน้าทางความสัมพันธ์นี้ครั้งนี้ต่อไปอะมันคงจะเหนื่อยหนักกับคุณมากนะ อืมอันนี้มันก็ บทสรุปคุณก็ได้ไพ่เดทอีกแล้วอ่ะอันนี้ ผมมองเป็นสองทางครับก็คือ หนึ่งก็คือเนี่ยพอคุณเห็นว่ามันมีปัญหาแย่มากๆเกิดขึ้นอ่ะมันก็แล้วแต่ตัวคุณที่เข้ามาดูครับว่าใจคุณไปทางไหนอ่ะหากคุณยังมีความมั่นคงยึดมั่นอยากจะอยู่กับความรักครั้งนี้ต่อไปอ่ะคุณก็น่าที่จะเลือกที่จะสู้ เดินหน้ากับมันอย่างเต็มที่ต่อโดยที่ไม่สนว่าทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไรอ่ะคุณเลือกที่จะตัดจบปัญหาอย่างหักดิบไปเลยอ่ะแล้วก็เลือกที่จะเริ่มต้น เดินหน้าทำความสัมพันธ์ต่อดีกว่ากับอีกแง่หนึ่งก็คือเนี่ย เนี่ยอย่างน้อยคุณจะมีความสับสนสับสนให้ลังเลว่าจะไปทางไหนต่อแต่อย่างน้อยอ่ะปัญหาต่างๆอ่ะคุณจะได้จบมันนะครับ หากเป็นทางที่แย่ๆเลยก็คือคุณเลือกที่จะตัดทิ้ง ปัญหาทางความสัมพันธ์เก่าๆที่มีปัญหาอยู่เนี่ยทิ้งไปเลยเพราะมันน่าจะมีภาระที่หนักเหนื่อยรออยู่แล้วก็เป็นเริ่มต้นใหม่กับทางข้างหน้าดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย นี่คือภาพรวมของคนโสดนะครับทีนี้เรามาลองดูกันครับว่า ตัวอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ อืม ผมรู้สึกว่าอีกฝ่ายเขาก็ ไม่ไม่ต่างกับคุณมากครับเพราะเขาก็เองก็รู้สึกลังเลสงสัยในเส้นทางความรักที่มีอยู่ตอนนี้เช่นกันนะมันคงมีปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพวกคุณนะจน เกิดความลังเลว่าจะเดินทางไปใน หนทางความรักอย่างครั้งนี้ต่อไปยังไงดีอยู่เขาก็คิดวิเคราะห์อยู่นะมีทางเลือกอยู่ อืมแล้วตอนนี้เขากำลังจะต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอ่ะมัน แต่ว่าเขายังอยู่ในสภาพลังเลนะเขาอาจจะยังหาทางออกไม่ได้อะแต่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะมาอยู่คิดวิเคราะห์หาหนทางทางออกแล้วแหละเพราะว่า ตอนนี้คุณอาจจะมีการแยกตัวออกมาจากกันนิดหนึ่งนะเขาอาจจะเป็นคนเก็บตัวมากขึ้นนะ ให้รู้ไว้เลยครับว่าการเก็บตัวเงียบไปของเขาเนี่ยเพราะเขากำลังสับสนในเส้นทางแล้วก็กำลังคิดวิเคราะห์หาหนทาง ว่าจะเอายังไงกับชีวิตของเขาต่อไปยังไงดี แล้วบทสรุปเนี่ย มันได้ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเนี่ยไอการที่เขาเงียบไปแล้วก็ไปหาหนทางข้างหน้าเนี่ย อาจจะเพราะว่าเนี่ยนะมีทางเลือกเข้ามาใหม่หาเขาอะครับมันมีไพ่หนึ่งถ้วยอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในใจเขาอะ ไอสิ่งนี้แหละ อันนี้ก็ เป็นคำเตือนเล็กๆนะครับตรงที่ว่า ดูแล้วน่าจะมีวาระซ่อนเร้นบางอย่างเกิดขึ้นใน คู่ของคุณที่คุณคุยอยู่อะตัวเขาคงมีโอกาสใหม่ๆอะไรทางด้านความรักเข้ามาทำให้เขาสับสนแล้วก็ลังเลหาหนทางอยู่ว่าเขาจะเลือกไปทางไหนดี นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคู่ของพวกคุณนะครับ อืม ทีนี้เราจะลองมาดูครับ สถานการณ์ของคนโสดสนิทกันดูบ้างครับ คนโสดสนิทนี่มีแนวโน้ม น่าจะมีแนวโน้มความรักเข้ามาหาคนอย่างฉับพลันช่วงนี้นะ มันจะมีใครบางคนเนี่ยเข้ามา มอบ ความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณนะแล้วเขาเข้ามานี่แบบว่าเข้ามาอย่างลุกหนักด้วยนะแบบตั้งใจเข้ามาเลยอะ เข้ามาอย่างแข็งขันด้วยนะเป็นเนี่ยอัศวินไม้เท้าเนี่ย ดู แล้ว บางทีเนี่ยมองได้สองแง่ครับหากมีปัญหาอะไรใดๆที่มันไม่เหมาะสมหรือว่ามันไม่ง่ายเนี่ย เขาก็ไม่เหมือนไม่ยอมแพ้นะเขาพยายามลุกเดินหน้าทางความสัมพันธ์ อย่างเต็มที่อ่ะนี่คือแง่หนึ่งอีกแง่หนึ่งก็คือ ตัวคุณเองเนี่ยที่รู้สึกว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้อาจจะ ดูยังไม่ใช่ยังไม่เหมาะสมหรือเปล่าเนี่ยมันมี อุปสรรคบางอย่างที่เข้ามาขัดขวางในความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะ นี่คือสองทางนะครับ แต่ว่าเนี่ยไพ่ Tower มาการลุกเข้ามาของเขาครั้งนี้มันจะเข้ามาอย่าง ฉับพลันแล้วก็รวดเร็วมากอ่ะ เนี่ยคอยตั้งรับให้ดีนะครับเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันจะเข้ามาอย่างรวดเร็วตอนนี้ อืมแต่ดูแล้วเนี่ยการที่เขาทำอะไรอย่างรวดเร็วเนี่ย น่าจะเพราะว่า เหมือนเขาเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนพูดจาดีออกจะเจ้าชู้นิดนิดหนึ่งนะทำให้แบบเวลาเขาอยากได้ใครต้องการอะไรเงี้ยเขาถึงได้ มีการลุกเดินหน้าทางความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วแล้วก็ ดูเป็นนักรักเลยอ่ะเนี่ยเขาถึงได้แบบว่าลุกคุณอย่างเต็มที่ในช่วงเนี้ยถูกใจปุ๊บแล้วก็เดินหน้าทางความสัมพันธ์ปั๊บเลย ก็ขอ ให้คุณดูความสัมพันธ์นี้ไปให้ดีนะครับเพราะว่าเนี่ยมี Chariot เข้ามาเตือนนิดนึงนะอาจจะมีอะไรขึ้นมาเป็นตัวขัดขวางมาขัดแย้งความรู้สึกรักใคร่ที่กำลังจะเกิดช่วงเนี้ย ถ้าหากเราดูคุณดูพิจารณาดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรเสียหายมากเนี่ยก็ถือมีโอกาสดีๆคุณก็รับไว้นะครับ แต่ ก็ขอให้คุณหาทางออกที่ดีทางความสัมพันธ์กันได้ โอเคครับทีนี้เราลองมาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ สถานการณ์คนมีคู่ดูแล้ว ตอนนี้คุณน่าจะ มีความ เด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะ พยายามแก้ไขปัญหาให้มันจบให้มัน หมดสิ้นไปอ่ะเพราะว่า ปัญหาที่เคยมีกันมาระหว่างคนกับคู่ของคุณเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่เรื้อรังกันมานานนะคุณอยู่กับตรงจุดนี้มานานมากคุณขายกับตัวเองมานานมากแล้ว ดูแล้วคุณพยายามที่จะเอาชนะปัญหาครั้งนี้ให้ได้นะคุณมีความเด็ดขาดอ่ะ แล้วก็เลือกที่จะตัดปัญหาให้มันตายจากไปแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อ่ะ เพราะไพ่สเตนมาคุณ ดูแล้วคุณมีความเข้มแข็งในใจคุณเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นอ่ะคุณมีความเข้มแข็งที่จะ แก้ไขฟันฝ่าตัดปัญหาที่เคยมีในใจคุณกันนะแล้วมันเนี่ยไอการตัดสินใจแก้ไขปัญหาของคุณเนี่ยมันน่าจะมีแนวโน้มดีๆรออยู่นะครับมันจะมีเรื่องเนี่ยคุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะมันมีความมั่นคงทางความสัมพันธ์เกิดขึ้นมามันน่าจะรอคุณอยู่ให้ คุณมีความสุขในชีวิตรักของคุณได้อะหรืออีกแง่หนึ่งก็คือเนี่ยไอการตัดปัญหาแล้วคุณก็มาลังเลว่าจะไปทางไหนดีอะ ผมไม่รู้ว่าปัญหาว่าคุณมีอะไรนะครับแต่ว่าไอทางเลือกที่คุณจะ แก้ไขแล้วก็ออกมาจากปัญหาคุณคงเลือกด้านความมั่นคงทางการเงินเป็นหลักด้วยแล้วล่ะตอนเนี้ยคุณจะมองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ หากความรักมันดูเอื่อยเฉยแล้วดูไม่ ไม่มั่นคงมันดูเลื่อนลอยเกินไปนะคุณคงจะตัดปัญหาทิ้งแล้วก็ออกมาจากปัญหา เนี่ยแต่ว่าคุณจะเลือกความมั่นคงเป็นหลัก ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ